วันนี้เราจะยำมะม่วงนะคะยำมะม่วงแบบแซ่บๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาทำยำมะม่วงแล้วก็กินยำมะม่วงไปด้วยกันค่ะ มาทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็สับมะม่วงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เติมข้าวคั่วพริกป่นค่ะ น้ำตาลทราย ผงปรุงรสนิดหน่อยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ คลุกเคล้าคนโคเลโคเลให้เข้ากันเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ชิมรส เติมถั่วลิสงคั่วสดใหม่ๆเลยค่ะ แล้วก็กุ้งแห้งนะคะ แล้วก็คนโคเลโคเลให้เข้ากันอีกรอบนึงค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ยำมะม่วงใส่น้ำปลาร้าของเรา ยังไม่พอใจค่ะ ใส่กุ้งแห้งแล้วก็ถั่วคั่วอีกเล็กน้อยนะคะ